นี้เป็นเวลา 4:05 กำลังจะไปซ้อม
ครับ
ก่อนอุ่นเครื่องกับขอนแก่นครับ วันนี้เราจะมาอยู่กับ ตังกับและนะครับ
และตังออนทัวร์ครับผม
เราจะ กำลังเดินไปสนามครับ อากาศกำลังดีนานนาน พูดปุ๊บมาปั๊บบรรยากาศรอบๆใน Wishing Tree Resort ของเรานะครับ ฝนตกแล้ว นี่ครับ มีคนแอบถ่ายผมอยู่เหมือนกันนะครับ ดูครับ ข้างหลังนะครับ ถ่ายมาถ่ายกลับครับ ผมไม่โกงครับ นี่ครับมิลอสประการหลังที่ย้ายมาจากอินเดียครับ Say hello to the fan.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่
This is podcast?
Walk, you know, walk, walk, rock, rock. I don't know, I don't know.
โดนดิโดนดิ
ฮะ
โดน
โดน โดน โดนแล้วล่ะ ปาปาดา
โดน แล้วก็มันลง เนี่ย นะครับ
เราก็เดินไปครับ ไม่รู้จะพูดอะไรก็เดินไปเรื่อยครับนี่
แล้วเขากล่องนะ
Roommate ผม ไกลๆก็จะเป็นนิโก้ครับเห็นไหมเห็นไหม ทุกคนเห็นไหมครับ นิโก้
ชูหนีห้องชูหนีห้อง
นี่ห้องจินเนี่ย
หนีห้องจินเนี่ย
นี่ห้องจินครับ
ห้องจิน
นี่ครับซาวิซ่า say hello to the fan. สวัสดีครับ you know สวัสดีครับ
Hello.
Yes, สวัสดีครับสลาวิซ่านะครับ new goalkeeper สวัสดีครับดอยจัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับこんにちはこんにちはนี่มาจาก เกลังยูไนเต็ดนะครับคนนี้ย้ายเข้ามาสู่ทีม นี่ก็ ทากะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับこんにちは
こんにちは
はい
元気です。
はい元気เราจะถึงสนามบอลแล้วครับ เดี๋ยวถึงสนามแล้วเราก็ต้อง ไปเตรียมตัว ก่อนนะครับทุกคน คลิปนี้อาจจะติดติดขัดขัดๆนะครับ เพราะว่าเราไม่ใช่ vlog มืออาชีพ นี่ครับ ใครมาที่ Wishing Tree นี่จะเห็น นี่ ยินดีต้อนรับครับ สนามฟุตบอล Wishing Tree เนียนทริปเนี้ยบอกเลย run ได้ยาวๆเลยเนี่ย เทปหนึ่งเลย นี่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 อยู่ก่อนครับอยู่ก่อนครับ Say hello to the fan นะครับ สวัสดีครับแฟนๆดูดูนี่ครับ เพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นนะนี่ เพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นเลยดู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 เพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นเลยนี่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 เขินเลยบุ๊ก
ดูแค่นั่งกันอยู่นะไม่ลงด้วย
เขินเลย เอ้ยมาดู Say hello.
Hello.
Yes. บุ๊กนั่งหน้าเลยนะเมื่อกี้ ดีเลยเหรอ นี่ทุกคน เราถึงสนามซ้อมเราแล้ว นี่ครับดูบรรยากาศรอบๆเป็นอีกสนามหนึ่งที่ ค่อนข้างได้มาตรฐานนะครับ เราจะไปหา นักเตะที่เพิ่งกลับมาจาก ญี่ปุ่นนะครับ เจริญศักดิ์วงกรครับ นี่ครับ
สวัสดีครับ
ทักทายแฟนๆหน่อยครับ
ครับ
ครับผมครับ
กลับมาฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ครับและนี่ครับก็ เป็นนักเตะซูเปอร์สตาร์ของเราครับดูครับนี่ครับ
ซุปหน่อไม้อะดิ
ซุปหน่อไม้
ผมชื่อหน่อไม้
ดูครับนี่ครับความเป็นมืออาชีพใส่สนับแข้งซ้อม น้องๆดูไว้เป็นตัวอย่างนะครับ
น้องทำตามทุกคน
นี่ครับโอ้โหนักเตะซูเปอร์สตาร์ของเราครับโอเคครับ bye bye
bye bye
เราไป bye bye ใครอะเขาเรียกว่าอะไรไอเราก็ไม่เก่งนะยูทูบเบอร์เจมส์
ฝากติดตามด้วย
ใครมาอีกนี่นี่นี่สบายดีมานี่เร็วสบายดี
สองคนเลยครับ
สวัสดีนี่ก็สบายดี
สบายดี
เอ้ยไปไหนอ่ะ
ผิดด้านแล้ว
สวัสดีครับ โอเค bye bye กดไหนครับ
Attack transition
Like attack transition.
โอเค มีเวลาเตรียมตัววันนี้นี่ก็เบาแล้วแล้วก็เป็นเกม
Have like Tomorrow is like match day minus one, and Wednesday we have a game.
วัน เล่น 45 45 แต่ว่าไปที่บุรีรัมย์อะ
But when we go
จาก 30
Buriram,
30 เป็น 45 45 45
From 30 30 30 into 45 45 45.
ก็ต้องเตรียมตัวเตรียมร่างกายดีๆนะเพราะเราก็บางคนก็ยังไม่เคยเล่นถึง 45 นาทีด้วยซ้ำหรือว่าบางคนอาจจะต้องเล่น60 70
Play like 60 or 70 minutes.
มีเวลาก็ไปนวดบ้าง
Physio.
โอเคปะ
Okay, let's go guys. Start warm up over there with Mary. And then let's get out the session. Come on.
Yes, good side step. ตามมา Yes, nice. Yes, push, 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 push. Yes, go, go, go. Yes, nice. Yes, go, go, go. Yes, go, go. Yes, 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 change, yes, go. Yes, change, yes, nice, nice, nice. Yes, good, good search.
สุดยอดใช่ป่ะ
Two ball, two ball, two ball.
Yeah, count by yourself, count by yourself.
Wait, wait, you know.
นี่โดนชลาไงชลาชลา
ชลาชลา
เซฟ
ทัดแต่รู้ทัด
ที
ทีมันเซฟเมื่อกี้มัน18แล้ว
ทัดแต่เซฟ
ทัดแต่รู้แต่16
3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 ยัง2 3 4 5 6 7 8ระวังให้หน่อยเอวแบบเอวนิดเดียวอ่ะ
เจ็บโอ้เจ็บเจ็บโอ้เจ็บเจ็บโอ้ไม่ต้องดูดิลุกเนี่ยเฮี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 ยใช่ลิสเออใช่นั่นแหละใจเย็นเย็นไม่ใช่โอ้โห
ไม่ใช่
ยืนกูกันไม่ต้องสนไม่ต้องสนใจไปเลยไปแล้วไปเลยจ้องกลับจ้องจ้องกีแบ็กจ้องกีแบ็กเฮ้ยกลับมาเร็วกลับมา
เฮ้ยเซโก้โก้
เซโก้เซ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 โก้โก้โก้
What down, man? Wait, wait, man.
นิดเดียวนิดเดียว
Next one I leave for you.
Yep.
Six again.
Handicap, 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 handicap. Oh.
เ
Hey, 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 I be back, I be back, I be back, I be back there. I be back, I be back.
Aqui, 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 caralho.
Yes.
โอ้ Aqui aqui caralho.
Believe only ball, only ball defensive. Believe the ball.
โอ้โห
ขอ18 ล้านเหมือนเดิมโอเคโอเคครับ นั่นแหละตอนเริ่มนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละโอเค
เรียบเลยเชื่อเลย
Oh man, nice man, good.
ใครด้วย
กูดครับ8 ล้าน ถึงฟังให้ถึง
เคเข้า
ดูคู่นี้ครับ เออโอเค
อะไรพิซซ่าได้ดิ
กูก็ต้องไปตาม ตังนิดเดียว แม่งก็ไม่ชนทุก
Always fight this guy.
Miloše, Miloše. Miloše. Miloše, Ivan.
โอ้ยมาเอ๊บ ระวัง
ไปละโอ้โห
ให้ถึง18 หลา18 หลา18 หลา
3 3 Okay, right now score blue 3 yellow 3 อะไรมั้ย blue 3 yellow 3
ต่อมาเลยครับ
Come on, come on, go.
1 2 3 3 4 5 6 7 8 1 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9
ไป
โอเค
3 1 2 3 4
2 2 รับ
4 5 2 3 4
มา เรียบไปคู่ไหนคู่ไหนเพิ่ม
ไป
ขวาโยก
ที่เลยที่เลย
ขวาโยก 2 1
กลับเร็วกลับเร็วตังอยู่นี่ตังไม่เจออยู่นี่เจอยู่นี่
เจอยู่
2
ดู
3 4 5 6 7 8
ยิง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 
9
ไป
1 2
ขวาโยก
3
ชนะ
4
2 บอล 3สีเหลืองนำ
4 5
เฮ้ย
มาพี่โยกมาพี่บอลมาเร็ว
Vai, bate viu o rosto, viu o rosto. Viu?
ฮัลโหล
Hey, can I drive this?
Oh, das.
Oh. Oh. Okay.
โอ้โก้
ちょっと待って。
ไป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 
เดี๋ยวรถมารับเดี๋ยวรถมารับเดี๋ยวพี่ไปต่อคิวก่อน
รอคิวก่อนสองแถว
แรงกระต่ายหน่อย
ของที่ไหน
นี่ฟัน
ต่อ